I came for blood, your days are done. I came to win, you came to run. My pain is up, I waited up.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะ ก็อยู่กับ channel ไซโค้งของเราวันนี้นะครับ channel ที่ตอบโจทย์คอบอลทุกท่านมีเนื้อหาสาระครบจบที่นี่ทีเดียวนะครับ วันนี้อยู่กับความเช่นเคยนะฮะกับทีเด็ดบอลมอสเต็ปสูงต่ำคู่ประจำวันที่ สิบแปด เมษายนนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าวันนี้ ลีกที่น่าสนใจเลยนะฮะก็จะเป็นด้านของศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะโอ้โหต้องบอกว่ามีด้วยกันหลายคู่เลยทีเดียวแล้วก็มีทางด้านของศึกลาลิกาสเปนหนึ่งคู่ลีกเอิงฝรั่งเศสหนึ่งคู่นะครับฉะนั้นวันนี้นะฮะโกก็คัดมาให้กันเน้นๆสามคู่เหมือนเช่นเคยนะอย่างไรก็ตามท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในครอบครัวเดกโกนะก็เพียงแค่แอดไลน์เข้ามาหรือจะสแกนบาร์โค้ดง่ายๆเท่านั้นเองนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่า ภายในทางด้านของกลุ่มสมาชิกในครอบครัวของโกนั้นไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้เสียเวลาเลยนะเพราะว่าโกเองจะเป็นคนคิดวิเคราะห์ให้รวมไปถึงด้านของตัวเต็งตัวเน้นและก็ตัวคู่ วี พี ด้วยเช่นกันนะฉะนั้นท่านใดที่สนใจนะก็เพียงแค่แอดไลน์เข้ามาสอบถามโกได้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับวันนี้สามคู่นะก็คัดมาให้กันเน้นๆเหมือนเช่นเคยนะอย่างที่บอกนะครับวันนี้ว่าฟุตบอลเองก็ ถือว่ามีทางด้านของศึกแชมป์ชิพอังกฤษเองที่ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็วันนี้ในส่วนของคู่แรกนะฮะก็จะเป็นทางด้านของ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมอันดับสามของตารางเองจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของคาร์ดิฟซิตี้นะทีมอันดับที่ยี่สิบสองของตารางนะครับวันนี้ต้องบอกว่า เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านเองนะที่กำแพงต่ออยู่ที่กำแพงครึ่งครบลูกเท่านั้นเองนะครับในส่วนของคู่ที่สองของเรานะก็เป็นทางด้านของออกฟอร์ดยูไนเต็ดเองทีมอันดับที่สิบเจ็ดของตารางเองก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของลีดยูไนเต็ดทีมอันดับหนึ่งของตารางนั่นเองนะฮะคู่นี้กำแพงเปิดทางฝั่งของทีมเยือนอย่างลีดยูไนเต็ดเปิดที่กำแพงลูกครึ่งเท่านั้นนะและปิดท้ายกันทางด้านของศึกลาลิกาสเปนนั่นเองนะเอสเปนยอนทีมอันดับที่สิบห้าของตารางเองจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนท่านของเกตาเฟ่นะทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางคู่นี้ต้องบอกว่ากำแพงเองนะเปิดอยู่ที่กำแพงเสมอเท่านั้นเองนะครับฉะนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูว่าสถานการณ์โดยรวมตอนนี้ของทั้งสามคู่เลยนะมีคู่ใดบ้างที่มีโอกาสเกิดสกอร์สูงต่ำในเกมนี้นะครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกเลยนะก็เป็นทางด้านของเชฟ ยูไนเต็ดเองนะต้องบอกว่าตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่สามของตารางนะฮะก็มีอยู่แปดสิบสามแต้มนั่นเองนะฮะตามหลังทางด้านของเบอร์ซลี่นะอยู่ที่ห้าแต้มเลยนะครับส่วนทางด้านของทีมอย่างคาร์ดิฟซิตี้เองตอนนี้ก็รั้งอยู่อันดับที่ยี่สิบสองของตารางนั่นเองนะฮะมีสี่สิบสองแต้มตามหลังทางด้านของดาร์บี้เคาน์ตี้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ ฟอร์มผลงานล่าสุดแน่นอนว่าทางเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเองนะถือว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่พอสมควรนะแน่นอนว่าสามเกมหลังสุดนั้นพวกเขานั้นยังไม่แพ้ใครเลยนะก็แน่นอนว่าส่งผลกระทบทำให้พวกเขาเองน่าจะหมดลุ้นแชมป์แล้วนะฮะเหลือเพียงแค่ลุ้นอันดับโควต้าเพื่อเลื่อนชั้นเท่านั้นเองนะครับคาดการณ์ว่าเกมนี้นะน่าจะมีการปรับเปลี่ยนทัพ โอ้โหอย่างแน่นอนนะที่เห็นชัดสุดเลยนะโกมองว่าน่าจะมีการกลับมาส่งหัวหอกตัวเป้าอย่างไทริสแคมเบลนะฮะที่เกมล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็ได้นั่งเป็นตัวสำรองนั่นเองนะคาดการณ์ว่าน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับเช่นเดียวกับทางของเฟลิเซร์กี้นะแบ็คขวาแล้วก็ ริอานบูสเตอร์นั่นเองนะเพลย์เมเกอร์กลับมาลุ้นลงสนามเป็นตัวจริงด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างคาร์ดิฟเองนะฮะแน่นอนว่ายังคงต้องรุ้น หนีตายด้วยเช่นกันนะเพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญเองต้องบอกว่าคาดการณ์ว่าเกมนี้อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนทัพด้วยเช่นกันนะเพราะว่าล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้มาอย่างน้อยหนึ่งตำแหน่งนั่นก็คือ แดนกลางเองที่จะกลับมาใช้ชื่อด้านของซิเวิร์ตมันเบิร์กนั่นเองนะกองกลางวัยรุ่นที่มีลุ้นลงมาคุมเชิงดูบ้างนะส่วนเกมรุกเองไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะก็น่าจะส่งสองดูโอหัวหอกอย่าง คลาลูซ่านะกับยูซุฟซาเลสนั่นเองนะฮะที่น่าจะต้องลงแบกทีมในเกมวันนี้นะครับ สำหรับคู่นี้แล้วนะโกต้องบอกเลยว่าชั่วโมงนี้คาร์ดิฟเองอยู่ในช่วงที่ต้องเน้นทุกเกมเลยนะเพื่อที่จะดิ้นรนหนีตกชั้นนะจึงจะเห็นได้ว่าตลอดห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาเองก็หลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะแม้ว่าวันนี้จะออกไปเยือนก็ตามนะแต่ว่าเงื่อนไขต้องบอกเลยว่ายังไงก็ตามก็น่าจะต้องเก็บสามแต้มเอาชนะให้ได้เท่านั้นนะครับในส่วนฝั่งของเชฟฟิลด์เองนะฮะเจ้าถิ่นก็แน่นอนว่าอยู่ดีฟอร์มก็ตกมาอย่างน่าจะหายพอสมควรนะเพราะว่าสามเกมหลังสุดนั้นพวกเขาก็ต้องบอกว่าพลาดเป้าไปถึงสามเกมเลยทีเดียวนะฉะนั้นคู่นี้จึงไม่แปลกนะที่กำแพงนะจะเปิดทางฝั่งของ เจ้าบ้านนะฮะอยู่ที่กำแพง หนึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับในส่วนทางด้านของกำแพงผู้เสมอนั้นเปิดอยู่ที่ สามจุดเก้าห้า นะปัจจุบันก็ไหลลงอยู่ที่ สามจุดแปดห้า นะอีกหนึ่งค่ายเปิดสูงอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ เลยทีเดียวนะแต่ว่าปัจจุบันก็ไหลลงอยู่ที่ สามจุดเก้าศูนย์ เท่านั้นเองนะฉะนั้นต้องบอกว่าสองค่ายนี้ตามหลักของกูแล้วถือว่าเปิดมาได้ตรงตามสูตรตามเรทที่ต้องบอกว่าร่วมกันมีโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงในเกมนี้นะฮะฉะนั้นในส่วนด้านของสกอร์สูงวันนี้ต้องบอกว่าเปิดมาไม่ตรงเรทเลยนะเพราะว่าเปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะแต่ว่าล่าสุดมีการไหลขึ้นนะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นั่นเองนะฮะส่วนด้านของสกอร์ต่ำก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ณปัจจุบันนะฮะก็ไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นั่นเองฉะนั้น คู่นี้ถ้ามองภาพรวมๆแล้วนะมีโอกาสเกิดบอลสามหน้าด้วยกันนะมีโอกาสที่ทั้งคู่จะเก็บสามแต้มแล้วก็เสมอกันด้วยนะฮะถ้าแต่ถ้าพูดถึงผลสกอร์รวมคู่นี้นะโกขอมองว่าน่าจะมีโอกาสเกิดสกอร์สูงอย่างน้อยก็สองประตูต่อหนึ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับอ่ะอย่างไรก็ตามนะฮะสำหรับท่านใดที่ก็ติดตามคู่นี้ก็โกก็ขอการันตีว่ามีโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงอย่างน้อย สองสาม ประตูเลยนะครับ ในส่วนของคู่ที่สองของเรานะก็เป็นทางด้านของออกฟอร์ดทีมอันดับที่สิบเจ็ดของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดทีมอันดับหนึ่งของตารางนั่นเองนะครับ ฟอร์มผลงานตอนนี้นะฮะก็เจ้าบ้านอย่างออกฟอร์ดเองอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะก็มีสี่สิบแปดแต้มนั่นเองนะครับส่วนด้านของ ทีมเยือนของเราก็เป็นจ่าฝูงนะฮะมีแปดสิบแปดแต้มนั่นเองนะครับฟอร์มผลงานล่าสุดนั้นต้องบอกว่าเจ้าบ้านเองยังคงมีโอกาสตกชั้นอยู่นะสำหรับเจ้าบ้านทีมนี้หากแพ้ต้องบอกว่าหากเก็บชัยชนะไม่ได้เลยในเกมนี้นะฮะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะร่วงตกชั้นนะฉะนั้นเกมวันนี้นะก็อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนทัพสักเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากว่าทางด้านของอิสเดย์ฮาวเวสกองหลังชาวดัตช์เองก็อยู่ในช่วงที่เร่งความฟิตกลับมาลงสนามในเกมนี้นะฮะในขณะที่เกมรุกเองนะก็เตรียมกลับมาใช้งานทางด้านของโทมัสฮาริสนะที่เกมล่าสุดนั้นก็นั่งเป็นตัวสำรองนะก็แน่นอนว่า เกมคืนนี้เจ้าตัวเองอาจจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ สำหรับทางฝั่งของทีมเยือนอย่างลีดส์ยูไนเต็ดเองนะฮะก็เริ่มกลับมาทำงานได้ดีอีกครั้งนะฮะด้วยการคว้าชนะสองเกมติดเลยนะพร้อมกับขึ้นไปรั้งจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแถมล่าสุดเองมีข่าวดีด้วยเช่นกันนะฮะเพราะว่าจะได้ทางด้านของปีกตัวจี๊ดอย่างเดนิสเจมส์นะที่เกมล่าสุดนั้นไม่มีชื่ออยู่ในทีมนะเพราะว่ามีการบาดเจ็บนะแต่ว่า ล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็หายจากการบาดเจ็บแล้วก็น่าจะกลับลงเป็นตัวจริงในเกมนี้ด้วยเช่นกันนะครับและ คีย์แมนหลักๆวันนี้เลยนะฮะก็จะเป็นตัวชุดเล่นชุดเดิมชุดที่ดีสุดนั่นเองก็จะมีโซเอลปิโลนะฮะดาวซัลโวของทีมนั่นเองนะก็น่าจะลำหน้าที่ลงล่าสกอร์ในเกมนี้นะครับ ในส่วนของคู่นี้เองนะฮะก็เชื่อว่าเกมนี้ทางด้านของออกฟอร์ดเองต้องดิ้นรนแล้วนะฮะเพราะว่าการมีแต้มเพื่อที่จะการันตีจากการรอดตกชั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองที่เห็นได้ว่าช่วงห้าเกมหลังสุดนั้นพวกเขาหลุดพลาดไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้นนะก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะถ้าเทียบกับทีมในโซนล่างของตารางนั่นเองนะครับ แม้ว่าเกมนี้นะฮะจะเจอกับทีมจ่าฝูงในลีกก็ตามนะฮะแต่ก็เชื่อว่าพวกเขาเองก็พร้อมที่จะสร้างความลำบากใจไม่น้อยเลยนะฮะในส่วนทางฝั่งของลีดเองก็ต้องบอกว่าจ่าฝูงอยู่ในช่วงที่เน้นผลการแข่งขันแบบสุดๆนะเพราะว่าห้าเกมท้ายสุดไม่เคยยิงประตูห่างเกินสองสกอร์เลยนั่นเองทำให้เกมวันนี้นะฮะแน่นอนว่าน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มให้ได้และก็น่าจะทำสกอร์ให้ได้เยอะที่สุดเลยนะฉะนั้นคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะฮะที่ทางด้านของกำแพงนั้นเปิดทางฝั่งของ ทีมเยือนอย่างลีดส์ยูไนเต็ดนะเปิดอยู่ที่กำแพงลูกครึ่งเลยทีเดียวนะและก็ทางด้านของกำแพงผู้เสมอนั้นเปิดอยู่ที่ สี่จุดแปดห้า นะปัจจุบันไหลลงอยู่ที่ สี่จุดแปดศูนย์ เท่านั้นเองนะอีกหนึ่งค่ายเปิดอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะฉะนั้นคู่นี้โกก็ต้องบอกเลยว่าสองค่ายนี้เห็นตรงกันว่าคู่นี้เองมีโอกาสนะฮะที่จะเกิดสกอร์สูงในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนทางฝั่งของสกอร์สูงนั้นก็เปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะณปัจจุบันไหลขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่านั้นเองนะฮะก็ถือว่าตรงตามสูตรตาม rate ของโกเลยนะก็คู่นี้ก็การันตีอีกหนึ่งคู่ว่ามีโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงในเกมนี้อย่างน้อยก็ สองถึงสาม ประตูขึ้นไปนะครับ และปิดท้ายกันทางด้านของศึกลาลิกาสเปนนะคู่นี้ก็เป็นทางด้านของ เอสปันยอลทีมอันดับที่ สิบห้า ของตารางเองนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของเกตาเฟ่นะทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะครับ สถานการณ์โดยรวมตอนนี้ทีมเจ้าบ้านก็รั้งอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางนะฮะมี สามสิบห้า แต้มนะฮะก็ตามหลังทางด้านของ สเปล่านะเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะส่วนทางด้านของ เกตาเฟ่เองก็รั้งอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะก็ตามหลังทางด้านของราโย วาเลกาโนนะฮะก็อยู่เพียงแค่แต้มเดียวด้วยเช่นกันนะครับ ฟอร์มผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านเองนะยังคงทำผลงานได้ใช้ไลเหมือนเช่นเคยนะสำหรับเจ้าบ้านทีมนี้ด้วยการไม่แพ้ใครมา สี่ เกมติดต่อกันแล้วนะแต่ว่าก่อนลงสนามวันนี้นะฮะก็บอสใหญ่อย่าง มาโนโล กอสซาเลสเองนะก็มีเรื่องให้ต้องแก้ไขนะเพราะว่าเกมวันนี้อาจจะไม่มีปีกตัวเก่งอย่างคาบี้ปูอาโดนะฮะที่ติดโทษแบนด้วยเช่นกันนะครับ ทำให้วันนี้นะน่าจะส่งผลให้ทางด้านของอเล็กซ์คลาร์นะมีโอกาสลงทำหน้าที่แทนมากที่สุดแล้วนะส่วนที่เหลือก็ไม่พอจะเป็นต้องเปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะก็ตัวหลักๆเลยนะก็จะเป็นด้านของโรเบโตเฟร์นันเดสนะหัวหอกตัวเป้าเลยที่นัดล่าสุดนั้นก็ทำประตูได้ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับทางฝั่งของทีมเยือนวันนี้นะอย่างเกเตเฟ่เองนะก็ต้องบอกเลยว่าช่วงหลังนั้นถือว่าฟอร์มนั้นตกไปเยอะค่อนข้างพอสมควรนะเพราะว่าลูกทีมทางด้านของโคเซ่เบอร์ดาลัสเองเนื่องจากว่าสามเกมหลังสุดนั้นพวกเขาก็พ่ายไปถึงสองเกมด้วยกันนะครับ แถมวันนี้นะก่อนไปเยือนก็มีข่าวร้ายด้วยเช่นกันนะเพราะว่าจะไม่มีทางด้านของดิโกริโก้นะแบ็กซ้ายที่โดนโทษแบนนั่นเองนะครับทำให้เกมวันนี้การแก้ไขเองนะโกมองว่าอาจจะส่งทางด้านของ ฮวนอิเกลเซนนะที่ปกติเล่นทางด้านของแบ็คขวานะน่าจะลงมายืนทำหน้าที่แทนนะและก็จุดโวอยู่น่าจะทดแทนด้วยทางด้านของเชนี่ดาโกนัสนะลงลงสนามในเกมนี้นะขณะที่เกมรุกเองนะมีแววปรับเปลี่ยนทัพด้วยเช่นกันนะฮะก็น่าจะใช้ความสดทางด้านของโกบาปีกวัยรุ่นนะกับทางด้านของบอค่ามายอรัสนั่นเองนะที่กำลังสุดนั้นก็นั่งเป็นตัวสำรองทั้งคู่เลยนะคาดการณ์ว่าเกมนี้ น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ สำหรับส่วนของคู่นี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเอสปันยอลเองอยู่ในช่วงที่ผลงานมาดีแล้วก็คงเส้นคงวาแบบสุดๆเลยนะเพราะว่าสี่เกมหลังสุดอย่างที่บอกไปนะยังไม่พ่ายกับทีมใดเลยนะชนะสามเสมอไปหนึ่งนั่นเองนะครับบวกกับวันนี้ได้กลับมาเล่นตอนหน้ากองเชียร์ด้วยนะโอ้โหถือว่าเล่นในบ้านก็ค่อนข้างจะมั่นใจแน่นอนมีโอกาสที่จะลุ้นเข้าวินด้วยเช่นกันนะฮะส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่เองผู้มาเยือนโอ้โหต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ drop ลงไปเลยนะครับเพราะว่าสามเกมหลังสุดอย่างที่บอกก็พ่ายไปถึงสองเกมด้วยกันนะครับทำให้วันนี้นะฮะกำแพงนั้นเปิดอยู่ที่กำแพงเสมอเท่านั้นเองนะฮะในส่วนนั้นของกำแพงผู้เสมอก็เปิดอยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้า นะปัจจุบันไหลลงที่ สองจุดเจ็ดแปด นั่นเองนะส่วนอีกหนึ่งค่ายเปิดอยู่ที่ สองจุดแปดเจ็ด นะปัจจุบันไหลลงที่ สองจุดแปดศูนย์ นะก็ถือว่า เปิดมาสองค่ายไม่ได้ตรงตามสูตรตามเรทของโกเลยและก็ไม่ได้ความเห็นด้วยว่าคู่นี้จะมีโอกาสเกิดสกอร์สูงนั่นเองนะครับเพราะสำหรับทางด้านของสกอร์สูงเปิดมาสูงลิบเลยนะเปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะปัจจุบันก็มีการไหลขึ้นอีกอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นั่นเองนะส่วนด้านของสกอร์ต่ำเปิดอยู่ที่ สี่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะปัจจุบันไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก เท่านั้นเองฉะนั้นคู่นี้ภาพรวมแล้วนะโกก็มองว่ามีโอกาสที่จะเกิดสกอร์ต่ำในเกมนี้ไม่น่าเกินสองประตูนั่นเองนะฉะนั้นถ้าในที่ สนใจมากกว่าสามคู่วันนี้โกคัดมาให้กันสามคู่ทางหน้า YouTube เท่านั้นเองนะฮะก็มี สูงสองคู่ต่ำหนึ่งคู่นั่นเองนะฉะนั้นท่านใดที่ต้องการมากกว่านี้นะฮะก็แน่นอนแอดไลน์เข้ามาสอบถามโกได้ตลอดทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับโกแน่นอนว่าโกจะหาข้อมูลมาให้แฟนบอลได้รับชมรับเชียร์กันนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ฝากกันเช่นเคยนะฮะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานไซโคแล้วก็กวามเองได้ทำงานกันต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ